Follow Mee และ Railway Angel ใน EP นี้ครับ เรายังอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวหมาก วันนี้จะมาดู KiHa40 Test Run อีกรอบหนึ่งนะครับ ทางมักกะสันก็ส่งข่าวมาบอกว่าวันนี้จะมีรถพิเศษนะครับทดสอบ ซึ่งการถ่ายรูปรถทดสอบเนี่ยต้องบอกว่าต้องใช้ดวงด้วยนะ เพราะบางทีก็มาช้า บางทีก็มาเร็ว หรือบางทีก็ไม่ถึง บางทีก็ไม่มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายรูปรถทดสอบเนี่ยเราจะเอาเวลาแน่นอนไม่ได้ 10โมงครึ่งเศษๆครับ มาแล้วครับ รถทดสอบที่ 1021 นะครับ KiHa40 2 คันนะครับ วิ่งมาจากสถานีรถไฟมักกะสัน นั่นแหละครับ เห็นดวงไฟลิบๆมาแต่ไกลแล้ว ดูในชานชาลานะครับ เห็นในสถานีเขาโบกมือให้ถอยหลังนะฮะ ก็ผมมาถอยหลังอยู่แล้ว แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ถ่ายอยู่ด้านหน้าผม เขายืนอยู่ตรงประแจพอดี ผมก็บอกเขาแล้วละครับว่ารถมาถึงนี่แล้วจะสับเข้าชานชาลา4นะ ในสถานีเขาก็บอกอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อความปลอดภัยว่าให้ถอยออกจากชานชาลา4ตรงที่เขายืนนะครับ ไอ้ตรงที่ผมยืนเนี่ยปลอดภัยจากรถไฟนะครับ แต่ว่าต้องระวังมอเตอร์ไซค์ เนื่องจากว่าเป็นทางเดินที่มอเตอร์ไซค์เขาใช้กันประจำนะครับ เห็นไหมฮะ มาถึงก็จะต้องติดมอเตอร์ไซค์ ผมเห็นแต่แรกแล้วครับว่าประแจจะต้องสับมาราง4เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าหัวหมากเนี่ยเข้าเบาแน่นอน แต่ว่าไม่คิดว่ารถจะจอดนะครับ แล้วรถก็จอดเพื่อรับใบเปลี่ยนหลีกนะครับ วันนี้ทั้ง2คันนะครับ ทั้งเบอร์ 521 แล้วก็ 532 ติดแอร์มาทั้งคู่นะครับ คาดว่าคงทดสอบ ทั้งระบบเครื่องยนต์และระบบปรับอากาศนะครับ รับใบเปลี่ยนหลีกเรียบร้อยนะครับ ไม่ลงมาตรวจรถที่นี่นะฮะ แล้วก็เขาก็ออกเดินทางกันต่อครับ หลังจากทดสอบแล้วนะครับ ก็รอวันที่น้องทั้งสองคันนี้จะออกมาให้บริการจริงๆนะครับ แต่ก่อนจากกันไปพี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากด Super Thanks นะครับ ให้กับเพจ Railway Angel และ YouTube ช่อง Follow Mee ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าจ้า บ๊ายบาย